สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารแบบประหยัดพื้นที่กันนะคะ นี่จะเป็นเศษอาหาร นี่จะเป็นเศษฝรั่ง เปลือกถั่ว นี่จะเป็นดอกบัวค่ะ กินเมล็ดหมดแล้ว คางกุ้ง เปลือกกุ้งนะคะ เนี่ยคางกุ้งเปลือกกุ้งแล้วก็เศษผักผลไม้ต่างๆ ทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารได้หมด ยกเว้นกระดูกไก่กับกระดูกหมูนะคะ ทิ้งถังขยะไปเลย เพราะกระดูกไก่กระดูกหมูนี่ไม่ย่อยสลาย ก้นกระถางดูเยอะมากก็นำใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป ใส่ดินลงไปเพื่อเป็นตัวซับกลิ่นค่ะ พอใส่ดินลงไปเสร็จเราก็เทเศษอาหารลงไป สาเหตุที่ต้องเอาใบไม้รองก้นกระถางก่อน เพราะว่าเศษอาหารเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เดี๋ยวจะรั่วไหลออกมาตามรูก้นกระถางค่ะ แล้วก็ใช้ดินรองก้นเพื่อเป็นการซับกลิ่น หลังจากนั้นพอเราใส่ไปอีกปุ๊บเนี่ยเราก็ใช้ดินกลบแบบนี้จะไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ใช้ดินกลบลงไป จะไม่มีกลิ่นแล้วก็แมลงวันก็จะไม่ตอมค่ะ นี่จะเป็นหัวปลาทู <laughs> เขี่ยให้ดูว่าเศษอาหารทุกอย่างใช้หมดได้หมดนะคะ ถ้าเป็นพวกแกงกะทิแกงอะไรนี้ก็ใช้ได้ แต่ว่าต้องล้างน้ำให้น้ำแกงออกหมดก่อนนะคะ ถ้าเป็นแกงกะทิเนี่ยต้องนำไปล้างน้ำก่อน ถ้าเป็นพวกแกงต่างๆ ล้างน้ำแล้วก็นำมาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารได้ค่ะ ดินจะเป็นตัวซับกลิ่นไม่ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารของเรามีกลิ่นเหม็นนะคะ กลิ่นไม่ออกมาเลย เพราะดินจะเป็นตัวซับกลิ่นไว้ พวกกระดองปูนี้ก็ทำปุ๋ยหมักได้นะคะ กระดองปู แต่ว่าถ้าเป็นเปลือกหอยเนี่ยทำปุ๋ยหมักไม่ได้ ไม่ย่อยสลายค่ะ เปลือกหอยทุกชนิดเลยทำไม่ได้เลยนะคะ เราก็ทำแบบนี้แหละ ยังไม่เต็ม เราก็รดน้ำเพื่อเร่งการย่อยสลาย น้ำนี่จะผสมพวกจุลินทรีย์น้ำหมักต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวกน้ำหมักหน่อกล้วย น้ำหมักปลาอะไรเงี้ยลดไป เพื่อเป็นตัวเร่งในการย่อยสลายค่ะถ้าวันต่อไปมีเศษอาหารเพิ่ม เราก็นำเศษอาหารวาง แล้วก็ดินวาง แล้วก็รดน้ำ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่กระถางขวามือเนี่ย เต็มแล้วนะคะ เต็มแล้ว แล้วก็ยังวางไว้เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหมคะ จะเป็นพวก เปลือกลองกองค่ะ เศษอาหารต่างๆจะอยู่ใต้นี้ ก็จะรดน้ำลงไป รดน้ำที่มีส่วนผสมของน้ำหมักจุลินทรีย์ต่างๆค่ะ ถ้าเราต้องการประหยัดพื้นที่เราก็หากระถางผักมาวางบนนี้ เวลาเรารดน้ำผัก น้ำจากการรดผักก็จะไหลลงซึมลงไปข้างล่าง ก็จะทำให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารของเราย่อยสลายไปเอง นี่จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเช่นกัน นำกระถางพริกนะคะ เนี่ยพริกดกมากเลย เนี่ย นำกระถางพริก พริกเนี่ยปลูกร่วมกับ ผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ เห็นไหมคะ ผักเป็ดญี่ปุ่นงามมาก เพราะผักเป็ดญี่ปุ่นเนี่ยชอบร่มลำไร เราก็มาปลูกร่วมกับพริกได้ นี่จะเป็นถังปุ๋ยหมักจากเศษอาหารเช่นกันนะคะ เนี่ยก็นำเศษอาหารวางแล้วก็นำดินมาโรยทับ เห็นไหมคะ แล้ว เดิมอะเต็มเลยนะคะ พอเต็มปุ๊บ ตัวไหนที่ย่อยสลายก่อนก็จะยุบตัวลงไป ก็เหลือแค่ หนึ่งในสามของหม้อของกระถางที่ทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร กระถางตัวนี้ก็คือหม้อนึ่งนั่นแหละค่ะ เนี่ยเป็นหม้อนึ่งรั่วนะคะ เป็นหม้อนึ่งรั่ว แล้วก็มาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร แล้วไอ้ตัวกระถางด้านบนจะ เป็น ถังน้ำนะคะ ถังน้ำซึ่งมันรั่ว มันซึมใช้ไม่ได้ แม่มะลิซ้อนก็ให้คุณพ่อบ้านมาตัด ปากถัง นะคะ มาตัดปากถังด้านบนไปทำกระถาง ปุ๋ยหมักในหม้อนึ่งนี้ยุบตัวลงเหลือหนึ่งในสาม ถ้ามีเศษอาหารอีก ก็นำเศษอาหารมาวางลงในหม้อนึ่งใบนี้ แล้วก็นำดินโรย แล้วก็นำกระถางพริกเนี่ย มาวางทับ แล้วก็รดน้ำนะคะ เรารดน้ำผักต่างๆเนี่ย เรารดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง รดน้ำหมักชีวภาพต่างๆ ทุก สามถึงเจ็ด วันอยู่แล้ว ก็จะทำเป็น ก็จะทำให้มีเชื้อจุลินทรีย์ไปเร่งย่อยสลายปุ๋ยหมักจากเศษอาหารอีก ก็จะใส่ให้เต็มนี้เลย พอเต็มยุบแล้วก็เอาเศษอาหารมาใส่อีก เอาดินใส่อีก ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนค่ะ ผักไม่ร้อนเลย เห็นพริกไหมคะเนี่ย พริกงามมาก แล้วดกด้วยเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆ กระถางตื้นๆ ความลึกประมาณ สิบ เซนติเมตรเอง ก็ยังอยู่ได้นะคะเนี่ย ปลูกแล้วงามด้วยประหยัดพื้นที่ด้วยค่ะ นี่จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารนะคะ ในกระมังสีดำเนี่ย เป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร เนี่ยเห็นไหมคะ คือหมักประมาณสองเดือนก็ใช้ได้ละ แม่มะลิซ้อนก็นำมาผึ่งไว้ อย่าให้โดนฝนนะคะ นี่จะเป็น ปุ๋ยหมักจากหน่อกล้วยทำร่วมกับแกบกับน้ำหมักปลาค่ะ ตัวนี้จะดีมากเลย ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะคะ ในถังสีชมพูในถังดำเนี่ยจะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารทั้งหมด ก็นำผึ่งแดดผึ่งลมไว้ ไม่ต้องแดดจัดนะคะ แดดรำไรก็พอนะคะ เนี่ยผึ่งแดดผึ่งลมไว้เพื่อเตรียมพร้อมในการใช้ เป็นวิธีการทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารแบบประหยัดพื้นที่ เราทำไปนะคะ แล้วก็นำกระถางผักมาวางไว้บนกระถางปุ๋ยหมักจากเศษอาหารวางทับลงไป พอรดน้ำนะคะ รดน้ำพวกน้ำหมักต่างๆที่เรารด น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรารดสามวันต่อครั้ง น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์ปลาเนี่ยเรารดเจ็ดวันต่อครั้ง พอเรารดน้ำไปน้ำในน้ำหมักก็จะซึมลงในกระถางปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ทำให้จุลินทรีย์เดินแล้วมีการย่อยสลายเร็วยิ่งขึ้น นี่จะเป็นผักฤดูฝนทั้งหมดเลย เห็นไหมคะ น่ากินไหม แม่มะลิซ้อนปลูกนะคะ วิธีการปลูกผักฤดูฝนเนี่ยมีในคลิปนำเสนออยู่แล้ว ไปหาดูกันค่ะ เป็นวิธีการทำปุ๋ยหมักแบบประหยัดพื้นที่ ผักเรางามด้วยเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยคอกต่างๆมาใช้นะคะ ประหยัดเงินด้วย ประหยัดพื้นที่ด้วย แล้วก็ปลอดสารเคมีด้วยค่ะ สังเกตกระถางขึ้นช่ายไหมคะ วางทับบนกระถางปุ๋ยหมักจากเศษอาหารค่ะ วางกระถางซ้อนกระถางเป็นการประหยัดพื้นที่ แล้วขึ้นช่ายของเราก็ได้อยู่ที่สูง อยู่ไม่ต่ำเวลาฝนตกอะน้ำฝนจะไม่กระเด็นถูกใบผักของเราค่ะ วางไว้ที่ชายคาบ้าน ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะน้องน้ำหวาน โอ้ หลับปุ๋ยเลยลูก ดูสิ หลับทั้งคู่เลย พี่ทองหยอดก็หลับ น้องน้ำหวานก็หลับ น้องน้ำหวานนอนหนุนขาพี่ทองหยอด ขาพี่ทองหยอดก็อุบอวบอุ้มอุ้มน่าจะนุ่มนะคะ เนี่ย เห็นไหม น้ำหวาน อืม ไม่ตื่นเลยค่ะ <laughs> หลับปุ๋ยเลย น้ำหวานขี้ดื้อ พี่ทองหยอดก็ขี้รำคาญ พี่ทองหยอดนะคะ อายุสิบปีแล้ว น้ำหวานก็อายุประมาณสองเดือนค่ะ พี่ทองหยอดเป็น หมาเพศผู้นะคะ น้ำหวานเป็นหมาเพศเมียค่ะ เลี้ยงคู่กัน เป็นเพื่อนกัน น้ำหวานเนี่ย ถ้าพี่ทองหยอดไม่อยู่บ้านเนี่ย ออกนอกบ้าน น้องน้ำหวานจะงอแงค่ะ จะงอแงแล้วก็จะอ้อนนะคะ เนี่ย เขาอยู่ด้วยกัน เลี้ยงหมาเนี่ยต้องเลี้ยงต่างเพศ ไม่เช่นนั้น ถ้าเลี้ยงเพศเดียวกันจะกัดกันค่ะ สัญชาตญาณความเป็นจ่าฝูง